จะไปไหนดีนะเดี๋ยวพวกนั่ง
สวัสดีค่ะนี่นะคะ วันนี้นะคะพบกับ วิภุษางามสุขนะคะ หรืออีสตาร์นะคะ วันนี้ตาลก็จะพามาที่ที่ทำงานแม่นะคะ เป็นวันหยุดนะคะ มาทำงานกันเนาะแล้วเราก็จะพาทัวร์ใน องค์การบริหารส่วนตำบลหนองแก้วหรืออบตหนองแก้วนั่นเองนะคะ เราจะไปดูกันว่าบริเวณรอบนอกมีอะไร ไปดูกันเลย จ๊ะเอ๋ เหมือนผีบ้าเลยเนาะนี่อู้แดดมากเลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็น พุ่มไม้นะคะ มีต้นไม้สวยๆงามๆนะคะ เป็นสถานที่ที่มาถ่าย port นั่นเองค่ะ เออจะบอกมาฟังถ่าย port เป็นอะไรที่ยากมากนี่อยู่กับพุ่มนี้เนี่ยประมาณสิบนาทีอะครึ่งชั่วโมงก็ยังได้เลยนะคะ ดูสิคะมันจะเรียงกันอุ้ยรองเท้าหลุด นี่นะคะ ก็จะพาไปดูนะคะ ดอกไม้สวยมากเลยนะคะ อยู่เนี่ยนะคะ ดูกัน
มาดูสิแม่ แม่แม่แม่มาดูสิ พี่มาดูสิเมื่อกี้มันบินไปแล้ว
ไหนอะไรบินไปแล้ว
อย่าอย่า
ผีเสื้อนู่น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 
อย่าวิ่งตามมันเดี๋ยวมันหนีเรา
ไหนนั่นไงนั่นไงนั่นไง
นู่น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 
สีอะไรนั่นน่ะมันมาทางนี้นะมันมาทางนี้นะมาเบาๆช้าๆช้าๆค่อยๆค่อยๆค่อยๆแอบมา
ไหนไหนไหน
ไหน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  และอีกหนึ่งจุดนะคะก็คือท้องถิ่นรักการอ่านนะคะ กับหัวนิดหน่อยค่ะ เป็นมุมอ่านหนังสือรับข่าวสารนะคะ นี่เนาะก็จะมีหลากหลายหมวดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมวดกฎหมาย แล้วก็หมวดทั่วไปนะคะ หมวดการเกษตรเนาะแล้วก็หมวดวารสารนะคะ แล้วก็ยังมีนะคะ หนังสือพิมพ์นะคะ ดูนะคะ นี่นะ เข้าใหม่ทุกวันนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นห้องน้ำนะคะ เดี๋ยว เปิดไฟก่อน ตอนไหนวะ ไม่ใช่ ตอนนี้ นี่นะคะ ห้องน้ำก็สะอาดมากๆเลยนะคะ แม่บ้านทำความสะอาดทุกวันนะคะ ดูนะคะ ภายในนะคะมีชักโครกมีถังน้ำนะคะ แต่เสียนิดนึงคือน้ำไม่ค่อยไหลนะคะ <laughs> ดูนะคะ ฮัลโหล นะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปนะคะ แล้วก็จะพาขึ้นไปชั้นสองเลยนะคะ ไปกันเลย เนี่ยค่ะ เดิน และนี่นะคะก็เป็นอีกมุมที่เรามาถ่ายพอร์ตนะคะ และอยู่กับมุมนี้ก็นานเช่นกันนะคะ เพราะมีตัวปวดน้อยนะคะ นะคะ สวยมาก ท้องฟ้าฝนใกล้จะตกนะคะ ฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> อันนี้นะคะ ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่เรามาถ่ายพอร์ตเช่นกันนะคะ และใช้เวลานานเช่นกัน และยังมีอีกต้นหนึ่งนะคะ จะพาไปดู ต้นนี้เลยค่ะ นี่คืออยู่กับต้นนี้ก็นานพอสมควรนะคะ คือถ่ายกับต้นไม้แล้วมันดูแพงใช่ไหม เออ เราก็ต้องอยู่กับต้นไม้นานๆใช่ปะ นี่นะคะ ฝนก็ตกนะคะ ทุกคนค่ะ อู้ ตกแรงมากเลยนะคะ ดูสิเปียกหมดเลย นี่นะคะ อุ๊ย มืดมากเลยอ่ะ นี่มันไม่โฟกัสอ่ะ <laughs> ไม่ไม่ใช่ มันไม่มีแสงอ่ะ ไปดูอย่างอื่นก็แล้วกันเนาะ นี่นะคะ ก็จะเป็นไม้ เป็นไงบ้างคะทุกคน ก็เหนื่อยมากๆเลยค่ะ เหนื่อยแบบเหนื่อยมากๆเลยค่ะ ดูเหงื่อออกเยอะมากแล้วค่ะ ก็วันนี้นะคะก็ขอจบการทำ vlog ทัวร์รอบอบต.หนองแก้วไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ตาลด้วยนะคะ บ๊ายบาย